แม่อโหสิลูกเขยยิงลูกสาวยิงตัวตายเผยลางร้ายอีการ้องพระทักจะมีคนตายสองศพ จากกรณีนายพานทองอายุ สามสิบสี่ ปีสามีใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรจ่อยิงนางสาวอารยาอายุ ยี่สิบหก ปีภรรยาเสียชีวิตก่อนใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงขมับตัวเองตายตามเหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณใต้ถุนบ้านเลขที่ สามสิบ ม สิบสาม บ้านดงน้อย ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สาเหตุจากการหึงหวงกลัวภรรยาปันใจไปรักชายอื่นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวเดินทางไปบ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ สิบสาม บดงน้อย ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นที่จัดงานศพนายพานทองแสนลำอายุ สามสิบสี่ ปีที่มีญาติพี่น้องและชาวบ้านเดินทางมาร่วมงานศพด้วยความเศร้าสลดใจ มีการกางเต็นท์และทำกับข้าวเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานด้วย โดยมีนางดาราอายุ ห้าสิบแปด ปีแม่ผู้ตายนั่งอยู่หน้าโลงศพลูกชาย และจุดธูปแล้วเคาะโลงศพบอกลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่ และห่วงอะไรทั้งสิ้นถึงแม้ว่าแม่จะอยู่คนเดียวแต่ก็มีญาติพี่น้องหลานๆคอยดูแลอยู่ และให้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีนางดาราแม่ฝ่ายชายเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุตนและญาติพี่น้องเตรียมจัดงานศพลูกชายจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนและตอนเช้าวันนี้ตนได้ทำขันธ์ห้า ขึ้นไปไว้บนหิ้งพระบนชั้นสองของบ้านเพื่อขอขมาบอกกล่าวดวงวิญญาณปู่ย่าตายายและเจ้าถี่เจ้าทางให้รับรู้อโหสิกรรมแก่ลูกชายและบอกวิญญาณลูกชายไม่ต้องเป็นห่วงและให้ไปดีเพราะหมดเวรหมดกรรมในชาตินี้แล้ว ซึ่งขณะตนเองกำลังอธิษฐานหน้าหิ้งพระเกิดสั่นสะเทือนจนพระเครื่องตกลงมาพื้นหนึ่งองค์ตนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของลูกชายที่ยังเป็นห่วงแม่ที่อยู่ตามลำพังที่บ้านหลังจากลูกสาวเดินทางไปทำงานที่เกาหลี ส่วนเหตุสลดที่เกิดขึ้นตนไม่โทษใครโทษลูกชายของตัวเองที่รักและหึงภรรยามากเกินไปและที่ผ่านมาพ่อแม่และญาติของลูกสะใภ้เป็นคนดีมากและไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนซ้ำยังรักใคร่ปองดองกันดีมาโดยตลอด และวันนี้ช่วงบ่ายจะเคลื่อนศพลูกชายไปฌาปนกิจศพที่วัดป่าวิเวกเวฬุวัน ขณะเดียวกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สิบสามบดงน้อย ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวอารยาผิวแดงหรือเวอายุ ยี่สิบหก ปีภรรยา มีการจัดงานศพเช่นเดียวกันโดยมีชาวบ้านและญาติพี่น้องมาร่วมงานศพช่วยกันกางเต็นท์และทำอาหารไว้ต้อนรับแขกที่มาร่วมงานตั้งแต่เช้าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจของญาติพี่น้องโดยมีนางหนูไกรผิวแดง อายุ หกสิบสี่ ปีแม่ของนางสาวอารยานั่งต้อนรับแขกที่มาจุดธูปหน้าโลงศพลูกสาวอยู่ภายในบ้านและจุดธูปบอกกล่าวลูกสาวให้ไปดีมาดีเกิดชาติหน้าก็ขอให้ลูกสาวรูปร่างหน้าตาสวยเหมือนในชาตินี้ และหากชาติหน้ามีก็จริงขอให้เกิดมาเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่อีกนางหนูไกรเปิดเผยว่าหลังจากเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตนก็นอนไม่หลับนั่งร้องไห้อยู่หน้าโลงศพลูกสาว และไม่เห็นดวงวิญญาณของลูกสาวมาทำอะไรให้เห็นทุกอย่างปกติแต่จะมีสิ่งผิดปกติก็คือเช้าวันนี้ไม่มีฝูงอีกามาร้องให้ได้ยินแม้แต่ตัวเดียวหลังจากร้องติดต่อกันมา สามถึงสี่ วันก่อนเกิดเหตุกับลูกสาวของตน และเมื่อราว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมามีอีกาบินร้องรอบหมู่บ้านก็มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกัน สามถึงสี่ ศพและทำการฌาปนกิจศพไปจนครบทุกศพแล้วแต่ฝูงอีกาก็ยังบินมาร้องอีกพระหลวงพ่อที่วัดได้บอกว่า ในหมู่บ้านคงมีคนตายอีกสองศพแต่ไม่คิดว่าจะเป็นศพลูกสาวและลูกเขยของตนเองและไม่คิดว่าจะเป็นการตายจากกันไปแบบนี้เลยอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องความหึงหวงและการใช้อารมณ์นั้นมันไม่ดี เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวและลูกเขยของตน ส่วนทางญาติทั้งสองฝ่ายก็ไม่คิดติดใจหรือแค้นใจกัน และไม่ขอโทษใครเพราะทั้งสองคนก็ได้จากไปแล้ว และขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองคนอโหสิกรรมให้กัน รวมทั้งญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายด้วย โดยศพลูกสาวจะฌาปนกิจศพที่วัดป่าวิเวกเวฬุวัน ในช่วงบ่ายวันพุธเนื่องจากวันนี้ที่วัดติดงานเผาศพลูกเขย พรุ่งนี้ก็ตรงกับวันอังคารซึ่งเป็นวันแข็งคนอีสาน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา